นะฮะไปต่อที่ ผลรางวัล Saturn Award กันหน่อยดีกว่าไหม จริงๆอ่ะส่วนตัวผมชอบ Saturn Award มากกว่าออสการ์กับไอ้ Golden Globe นะครับ เพราะว่า Saturn Award เนี่ยมันดูตลาดดีมันดูใกล้ชิดกับเราดี ไอ้ Golden Globe ออสการ์เนี่ยประกาศมาทีเนี่ยโอ list ออสการ์10 เรื่องได้ดูอยู่3เรื่องเงี้ยครับแต่ Saturn Award เนี่ยโอ้ได้ดูทุกเรื่อง <laughs> คนอาจจะสงสัย Saturn Award คืออะไร Saturn Award เนี่ยคือรางวัลที่มอบให้กับตอนแรกเขาให้แต่หนังอย่างเดียวครับเขาให้หนังไซไฟแฟนตาซีแล้วก็ horror ที่โดดเด่นในปีแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ย ไอคอนเทนต์สตรีมมิ่งไอ้พวกเนี้ยมันโดดเด่นครับเขาก็เลยขยายการแจกรางวัลเนี่ยไปที่พวกสตรีมมิ่งบ้างดังนั้นการบอกว่าเป็นการแจกรางวัลให้กับไซไฟแฟนตาซี horror เนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันก็คือการแจกรางวัลเป็นรางวัลออสการ์ของหนังตลาดนะครับผมชอบครับ ผมชอบมันใกล้ชิดกับเราดีพอตัวรางวัลออกมาเนี่ยมันก็เลย <laughs> ว้าวได้ดูทุกเรื่องเลยครับเกือบทุกเรื่องเอางี้ดีกว่ามีเรื่องหนึ่งพลาดไป เริ่มตั้งแต่ Best Science Fiction Film ก็คือ Dune Part 2 ครับใครรู้สึกว่า Dune ไม่ได้รางวัลอะไรเลยเนี่ย Dune Part 2 ได้แล้วนะ Dune Part 2 ได้แล้วนะ รางวัลฝั่งโทรทัศน์คนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงสูงสุดก็คือนี่ฮะ Fallout นะครับเสนอชื่อเข้าชิงสูงที่สุด 5 รางวัลนะครับ Fantasy Film of the Year นะฮะ แฟนตาซียอดเยี่ยมนะฮะตกไปเป็นของ Beetlejuice Beetlejuice ครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้ Beetlejuice แม่งแฟนตาซีตรงไหนวะ <laughs> ถือว่ามีอะไรเหนือจริงก็ถือว่าแฟนตาซีทั้งนั้นแหละนะ Beetlejuice Beetlejuice ได้แฟนตาซีไปนะครับส่วนสยองขวัญนะ Best Horror Film ไอ้นี่โกงเพราะว่าเข้าในสาขาไหนก็ได้ Alien Romulus มันจะไซไฟก็ได้แต่ไซไฟเนี่ยมันใหญ่ไม่พอ Dune มันใหญ่มากคือ Dune มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ไซไฟนะครับมันมาจากเหมือนกับไบเบิลของนิยายวิทยาศาสตร์อ่ะดังนั้น Dune ก็เลยเอาไซไฟไปเขาก็เลยแบ่ง horror ไอ้พวกหนังผีเลยซวยเลย Alien Romulus มาเอาไปเฉยเลยนะ Alien Romulus ก็ได้หนังผียอดเยี่ยมหนังสยองขวัญยอดเยี่ยมไปนะ Action Adventure ตกเป็นของ Deadpool and Wolverine นะครับ ส่วน Thriller ระทึกขวัญอันเนี้ยไม่ได้ดู Strange Darling นะฮะได้ระทึกขวัญยอดเยี่ยมไปนะครับInternational Film นี่ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมตกเป็นของ Godzilla Minus One ครับนี่ไงผมถึงบอกว่า Saturn Award เนี่ยมันเจ๋งกันนะเจ๋งเจ๋งตรงนี้ Animation Animated Film เนี่ย เขาให้กับ Wild Robot ครับ เนี่ยมันดูมีความตลาดอยู่ในนั้นด้วยครับ คือ Flow อ่ะมันเป็นฝั่งหนังรางวัลเกินไปผมว่านะผมว่าเพราะว่า Saturn อ่ะเขามีความตลาดกว่านั้นเยอะก็เลยตกไปที่ Wild Robot ครับในขณะที่ภาพยนตร์อิสระยอดเยี่ยมโอ้ปีนี้โดดเด่นมาก Late Night with the Devil นะครับ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเป็นของน้านิโคลัสเคจนะครับจาก Dream Scenario ครับแล้วก็นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอันนี้ถือว่าคว้ารางวัลทุกเวทีจริงครับคว้ารางวัลทั้งเวทีที่เป็นเวทีรางวัลภาพยนตร์ใหญ่ๆแล้วก็เวทีตลาด สมบูรณ์แบบผมบอกแล้วไม่ยากไม่ง่ายนัก กับการทำหนังที่จะได้รับคำชื่นชมทั้งจากรางวัลสายตลาดมากๆอย่าง Saturn แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากรางวัลสายรางวัลมากๆนะฮะสายแบบภาพยนตร์อย่างพวกออสการ์โกลเด้นโกลบหรือว่างานเมืองคานอะไรแบบนั้น The Substance ทำแบบนั้นสำเร็จครับมันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยครับมีทั้งความเป็นภาพยนตร์ที่แบบภาพยนตร์น่ะแล้วก็มีความตลาดโฉงฉางอยู่ในนั้นแบบผสมลงตัวพอดีนะครับและนี่คือผลรางวัล Saturn Award ในปีที่ผ่านมาจริงๆมีอีกหลายรางวัลนะครับแต่ผมไม่ไล่ทั้งหมดก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะมากจนเกินไปแล้วก็ความจริงแล้วมีเรื่อง speech ของนิโคลัสเคจด้วยแต่ไม่เอาละพอละเดี๋ยวจะล้นเยอะเกิน เมื่อกี้พูดถึง Alien Romulus ไปแล้วต่อ Alien Romulus อีกนิดหน่อยแล้วกันเพราะว่า โปรดิวเซอร์ของ Alien Romulus เนี่ยแกไปที่งาน Saturn ด้วยครับคุณไมเคิลพรูซครับ ก็เลยมีการสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนภาคต่อว่าไอต่อจาก Alien Romulus เนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ที่จะไปในทิศทางไหนบ้าง คุณโปรดิวเซอร์นะฮะชื่อว่าไมเคิลพรูซเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าภาคต่อที่กำลังพัฒนาตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาคต่อโดยตรงจาก Alien Romulus นะแต่เรื่องราวก็จะยังจะคงเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์เอเลี่ยนนี่แหละขณะนี้เนี่ยขั้นตอนทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มต้นพัฒนาครับโดยมีการประชุมหารือเกี่ยวกับแนวคิดของหนังครับ เจ้าตัวเน้นว่าหนังที่ดีต้องใช้เวลาในการพัฒนาไม่ได้แบบว่าต้องเสร็จภายในปีนี้ปีที่แล้วสำเร็จปีนี้ต้องมีอีกภาคเลยแบบนั้นไม่เป็นไรถ้ายังคิดไม่ออกแบบที่ดีที่สุดก็ใช้เวลากับมันได้แกยกตัวอย่าง Gladiator ครับแกบอกว่า Gladiator เนี่ยรอ25 ปีนะกว่าจะได้ภาคต่อที่สมบูรณ์แบบแบบนั้นนะดังนั้นเอเลี่ยนภาคต่อก็ไม่นานขนาดนั้นแต่ก็ให้เวลากับมันให้เวลากับมันเจ้าตัวยืนยันนะครับว่าภาคใหม่เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะใช้เวลา25 ปีเหมือน Gladiator นะแต่ว่าเนี่ยภายในต้นปีเนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับโปรเจกต์ภาคต่อของเอเลี่ยนนะครับที่จะต่อเนื่องจาก Alien Romulus นะครับ คือหนังอะมันไม่ต่อกันหรอกเพราะว่าเอเลี่ยนเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่ออะไรกันมากมายไอ้เรื่องริดลีย์เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีพล็อตที่ต่อเนื่องกันนะครับเพียงแค่ริดลีย์มันไปตกที่ดาวใหม่แต่แล้วก็ใช้ตัวละครเดิมเท่านั้น ยิ่งไอ้ Covenant มีอะไรอะ Alien Covenant Prometheus พวกเนี้ยไม่มีอะไรต่อกันเลยครับมีแบบมี สามารถโยงกันได้นิดหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่ภาคต่อของกันและกันครับ เรื่องเอเลี่ยน ส่วนใหญ่มักจะทำแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันจะเป็นการต่อเนื่องจากความสำเร็จของ Alien Romulus เนี่ยแล้วเราอยากให้มันต่อได้เนี่ยไม่ใช่การเล่าเรื่องราวต่อไปครับ เพราะว่าเรื่องราวของกลุ่มตัวละครกลุ่มนั้นมันก็จะพูดก็พูดมันก็จบไปมากพอสมควรแล้วนะผมว่าการเอาน้องนางเอกใน Alien Romulus มาลุยต่อเนี่ยก็ไม่ได้สร้างให้หนังเอเลี่ยนภาคใหม่มันสนุกอะไรขึ้นครับ เซตตัวละครชุดใหม่มาเผชิญกับเอเลี่ยนไปเลยเนี่ยอาจจะน่าสนใจกว่า แต่อย่างที่บอกครับกลับไปที่เดิมสิ่งที่คิดว่าเขาควรจะสานต่อให้ได้แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ของเอเลี่ยนที่จะต่อจากโรมูลัสก็คือการคงความเป็นหนังสยองขวัญครับ เพราะว่าไอ้ Prometheus กับ Alien Covenant เนี่ยโอ้ความสยองขวัญมันหดไปเยอะเลยครับมันกลายเป็น science fiction ปวดกระบาลนะครับไอ้ริดลีย์สกอตทำหนังอะไรก็ไม่รู้คุยบางอย่างไม่รู้เรื่องเลยจนต้องมาทำคลิปนะฮะที่มาทำคลิปแบบ recap อีกทีอะว่า Alien Romulus Covenant มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะถึงจะค่อยรู้เรื่องครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นรอดูต่อไปก็แล้วกันนะว่าหนังภาคต่อของเอเลี่ยนจะออกมาเป็นอย่างไรครับ